เรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทย วันนี้จะได้มานำเรียนข้อสังเกต ในประเด็นทางการเมืองนะครับในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยด้านการเมือง วันนี้ผมมีมาสนทนากับท่านเนี่ยห้าประเด็นด้วยกัน ซึ่งหลังการแถลงเสร็จสิ้นเนี่ยจะมีเอกสารประกอบการแถลงนะครับ มอบให้กับทุกท่านหลังจากการแถลงครับ ประเด็นแรกของผมเนี่ยก็เป็นประเด็นต่อเนื่องแล้วก็สอดรับกับท่านสสไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ที่แถลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็คือกรณีที่คุณสุภาเนี่ย ไป ให้ถ้อยคำนะครับไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมวุฒิสภา คุณสุภาเนี่ยไปบอกว่าน่าจะมีการโกงในโครงการรับจำนำข้าวได้เนี่ยในทุกขั้นตอน ผมก็ ขอตั้งข้อสังเกตนะครับว่าวันนี้เนี่ย สังคมมีคำถาม จำนวนมากครับพุ่งตรงไปที่คุณสุภา ว่าคุณสุภาเนี่ยได้ทำหน้าที่ของข้าราชการมืออาชีพอย่างตรงไปตรงมาแล้วหรือไม่ คุณสุภามีวาระซ่อนเร้น มีเจตนาแอบแฝงทางการเมืองหรือฝักใฝ่ขั้วการเมืองอื่นใดหรือไม่ และถ้าหากคุณสุภานั้นไม่อยากจะทำหน้าที่กับครม.จริง อยากไปอยู่กับครม.เงาก็ขอให้ประกาศให้ชัดๆครับ เพราะแทนที่คุณสุภาจะสนับสนุนข้อมูลสถิติตัวเลขที่เป็นประโยชน์กับรัฐบาล แต่กลับมีการปล่อยให้ข้อมูลนั้นหลุดไปถึงฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอยู่ตลอดเวลา แล้วข้อมูลดังกล่าวที่หลุดไปนั้นก็ไปปรากฏบนแนวรบหน้าสื่อ ก็เอ่ยตรงๆครับของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก ทาง Twitter การทำหน้าที่ของคุณสุภานั้นก็เลยเกิดคำถามว่า น่าจะไม่ได้เป็นการกระทำตามหน้าที่ปกติ คุณสุภาอาจจะไม่ได้มืออาชีพ ตามความคลางแคลงใจสงสัยของประชาชนเพราะว่าการทำตัวของคุณสุภาบางครั้งเหมือนกับปาปารัสซี่ในวงการบันเทิงครับ คือไปตัดต่อภาพตัดต่อข้อมูลบางอย่าง พูดจริงครึ่งไม่จริงครึ่งครับ อาศัยเรื่องยากๆพูดเรื่องยากๆให้ประชาชนสับสน แล้วก็ตื่นตระหนกไปกับการคอยขยายปมเปิดแผลต่อพรรคประชาธิปัตย์ แล้วการกระทำดังกล่าวนั้นเปรียบเสมือนกับคุณสุภากับพรรคประชาธิปัตย์สอดรับเหมือนกับคอหอยลูกกระเดือก ซึ่งเราก็ขอเรียกร้องไปยังผู้บังคับบัญชาของคุณสุภาทุกระดับ ตั้งแต่ปลัดตั้งแต่รัฐมนตรีที่กำกับดูแลควรจะต้องเร่งทำความจริงให้ปรากฏ เพราะว่าพวกที่รอแห่ว่ารัฐบาลข่มขู่คุณสุภาเนี่ยได้เริ่มทำงานแล้วอย่างเป็นกระบวนการ